อุ้ยดูลูกเขาสิยังไงนมออกมาน่ะ เน้นเน้นออกมาน่ะ เดี๋ยวอย่าแย่งกัน แพนด้าแดง น้อง อ่านี่น้องมาอีกตัวแล้ว
มีสามกรงเลยเห็นไหม
ใช่สามกรงครับทำไมไม่กินที่พื้นน่ะ ก็ไม่ถึงเหรอ ดูดิ อูฐเขาหันไปทางเดียวกันเลยอะ พี่เขาไม่กลัวเลยอะ โหคุณพัด อันนี้ไฮยีน่าลายจุด
มั่นใจแล้วเหรอ
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ช้ำไปนะคะ
เอามา เราจะพับถือของตัวเองไว้เลยครับ สีชมพู เดี๋ยวยื่นให้พี่ครับ
หนูชอบสีชมพูมากเลย
ค่ะ
<laughs> อุ้ยไม่ทำน่ารักอ่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะไป
ว้าวโห
ใครจำได้ว่าเรามาที่ไหน
อยุธยาไลออนปาร์ค
ใช
หาย่ได้แล้วเป็นที่สิงโตแล้วนะ
เห็นสิงโตเหรอ
ใช่ไหม
เห็นสิงโตข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่ะตั๋วมาให้แม่ครับลูก
เจ๋งมากเหรอ
มันจะเดินผ่าน จะเดินผ่านไหม
เดินผ่าน
อ่ะเดินผ่านไป
ดูน้ำดีกว่า กวาง น้ำตกครับกวาง
เหมือนกันมะ
ข้างบนเหมือนกัน
เหมือนกันมะ
ซื้อไหม
นี่แพนด้าแดง
จริงไม่ได้แดง
อ้า ห้ามขอกระจกนะครับ เฮ้ยน่ารักจังเลย
เนี่ยใช่ไหม
โอ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะใช่ไหม
น้อง แพนด้าแดงน้อง
แพนด้าแดงแพนด้าแดง
โอ้ยโอ้ยพ่อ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 กำลังลงบันได เอาน้องกินน้ำ
ใช่ ไหนดูตรงนั้นสิ อาหาร
แม่ว่าอ๋ออาจจะใช่นะ
น้ำของน้องก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
แพนด้าแดงแพนด้าแดง แพนด้าแดง
น้องไม่หยุดเดินเลยอ่ะ จอมทัพบอกว่าเหมือนอะไรบ้างนะ เหมือนลีเมอร์ แล้วเหมือนอะไรอีก
แล้วก็แล้วก็เหมือนจิ้งจอกแล้วแล้วก็เหมือนแมว
เหมือนจิ้งจอก เหมือนแมว
เหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะ
เหมือนหมีไหม
ไม่
เหมือนแรคคูนไหม
ไม่
เหมือนอะไรอีกครับ
เหมือนลีเมอร์หางแหวน
เหมือนลีเมอร์หางแหวน
แล้วก็เหมือนอะไรนะ แล้วก็ผสมหมาป่า
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ผสมหมาป่าผสมเยอะมากเลยเนาะ ใช่ไหม
ที่แรกแม่นึกว่าต้องต้องเดินตามหาเขานะเนี่ย
แม่เขามาหาเนี่ย
ไม่คิดว่าเข้ามาจะเจอเลย
หนูขอน้ำหน่อย
ไปจะให้ไปให้อาหารยีราฟหรือเปล่า
เอา แม่ <laughs> จ๊าก็ชอบเหรอ
จะให้ไหมอาหารยีราฟอ่ะ
ให้ แม่จ๊าชอบไหม ชอบชอบยีราฟไหม
ชอบครับ
หนูก็ชอบสุดๆมากเลย <laughs> เราดูมันก็มัวตาเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
มัวตามากเลย
เอ๊ะเขาเปลี่ยนที่ขายเหรอ
ดาบิดาบิดา มันจะก็พูดเอเอดาบิดาบิดา
ดาบิดาบิดา
เอเอ
เอเอเอ
ดาบิดาบิดาเอเอเอ
เอเอ
ไป
ขอบคุณครับ
โอ้หนูครับครับ ว้า
อ่ะแม่ถือแม่ถือวันให้
สดใหม่
ค่อยๆให้
ว้าสดใหม่
ว่ามาให้ร่มๆจะได้ให้ใกล้ๆนี่มา
อืมอืมอืม
ขอให้จับหน่อยได้ไหม นู่นนู่นน้องตัวเล็กห้าสิบเอ็ดแม่ห้าสิบเอ็ดแม่
เขาให้จับไหม
ไปหาห้าสิบเอ็ดแม่เร็ว อ๋อ ห้าสิบเอ็ดแม่
ได้แล้ว สิบเอ็ดแม่ได้กินอีกสองอัน แม่จำว่าหนูให้แม่ห้าสิบเอ็ดจุกๆเลยสามมาแล้วอ่ะ
โอเคนี่น้องตัวนี้น้ำลายยืดแล้ว
โอเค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 
ให้น้องน้ำลายยืดหน่อย
เออเออ
นี่น้องมาอีกตัวแล้ว อ๋อ น้องเก่งมาก เก่งมาก น้องมาหา น้องเลยได้กินนะ
น้องเจาะหูด้วย
ใช่ น้องจอหูด้วยครับ
สองอย่างสุดท้ายจะให้ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดอยู่นะ
ห้าสิบเอ็ดเดินไปแล้วลูก ห้าสิบเอ็ดเดินไปแล้วให้เลย ให้ตัวไหนก็ได้ ตัวเล็กก็ได้น่ะ
อืม เดี๋ยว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 ให้สองตัวเลย
โอเค
ไป บ๊ายบาย
ไปเอาหูพ่อ
ห้าสิบเอ็ดเดินไปนั่น
ยีราฟเยอะมากอ่ะ
เยอะจริง
มีสองกรงสามกรงเลยอ่ะใช่ไหม
บายบาย ห้าสิบเอ็ด
พ่อมีสามกรง
หมดแล้วอ่ะ
มี
หมดแล้วอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเขาเวียงใส่ครับลูก บายบายเขา บายบาย
ขอบคุณหมอ ห้ามยืนด้านหลัง
เต็มเลยนะลูก ดูดิ
ทำไมไม่กินที่พื้นน่ะ ก็ไม่ถึงเหรอ
สงสัยใช่ เพราะว่าใช่
หมดแล้วตาหมดแล้วตา
เยอะมากเลยอ่ะ
หมดแล้วอ่ะ มีสามกรงเลยเห็นไหม
ใช่สามกรงครับ ล้างมือก่อนลูก
ที่ล้างมือก็เป็นสียีราฟใช่ไหม
ถูถูหน่อยถูถู เอาไป
Baby I love you
โอ้โห
ไป
โอ้โห
สาวคนน้ำ
เออ
น้องสามสิบเจ็ด
ก็ไม่ตอบให้กันดีแม่
อุ้ยทำไมหูน้องเป็นอย่างนั้นน่ะ เจ็บเหรอ
แม่ต้องจอบเพศแม่ตัวใหญ่มากดูดิ
โอ้ ตาสีฟ้าไหม
ตัวเท่ายีราฟ ตัวไม่ใช่ตัวเท่ายีราฟ
คู่ด้วยครับครับสวัสดีครับ
ถ่ายกับน้องถ่ายกับน้องสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะถ่ายกับน้องดิ
อ่ะดูคู่อ่ะ
เยอะ
ยิ้มหวานหวาน แต่แม่ไม่รู้ว่าเขาแสดงจะเข้ที่ไหน โอ้ยแต่แม่ดีใจมากที่เราเจอแพนด้าแดงอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
จำได้อยู่
กระจง
กระจงหมู
ขอถ่ายหน่อย
กระจงหนู
กระจงหมู
ขอถ่ายหน่อย
กระจงหนู
กระจงหนู จะหนูก็ไม่หนูจะกวางก็ไม่กวางเนาะ
กระจงก็ไม่จงใช่ไหม
มันมีกระจงควายด้วยนะแม่จะได้แม่ตอนเราไปอ่ะ
จำได้
อ๋อสีดำใช่ไหม ใช่ไหมแม่
พ่อบ้านเขาน่ารักมากเลยอ่ะ กี่หลังเนี่ย
ไหนดูบ้านดิ
หนึ่งสอง
เฮ้ยเขาอยู่เขาอยู่คนละหลังเลยนะแม่
ห้าหลัง
ไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้านับดีๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออลืมวันนี้ขอโทษด้วย ไม่รับเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
มาดูดูอะไรแม่
นี่มาแคระ โอ้มันช่างต่างจากครั้งที่แล้วลิบลับ
ทำไมเรามาคนไม่ค่อยมีช่วงนี้แม่แปลกเนาะ
น้อง ฮี ฮ่า
ไม่ใช่มันต้องทำมันต้องทำเสียงม้าให้ดู
เขากำลังกลับกันแม่
ฮี ฮ่า
ไม่ใช่หนูทำเสียงเหมือนกันอีกมาจับดู เหมือนไหม
เหมือน ตอนนั้นไม่ไหวอะแทบแย่จอมทัพอะ ไม่เอาอะไรทั้งนั้น ดูดิอูดเขาหันไปทางเดียวกันเลยอะ วินั่นอื้อเหรอ
ไปลิงเกาะหัวใช่ไหม
สามร้อยบาท
อยากได้อะ
ช่างภาพถ่ายรูปและฟรี ห้ามให้อาหารลูกช้าง
จริงเหรอ
อืม ถ้าเอาสีอะไรเลือกเอง
สีฟ้า
อ่ะหยิบไปเลยลูก
ลูกไป
ดูกล้วยดิ
ไหนแม่ขอดูกล้วยหน่อยแป๊บนึงแม่ขอดูกล้วยหน่อย
กี่ลูก
โชว์เขาหน่อยดิ
เดี๋ยวแม่ถือให้คร
หนึ่งร้อยัเก้า
บ
โชว์ก่อน
พันเก้าร้อยเก้าแสนเก้าเก้า
โอ้ยอ่ะ
อะไรแม่ให้ได้เลย
วิโหด
อุ้ยให้ตรงรูเลยเหรอ
โหดจัดโหดจัด
เคี้ยวเอาเปล่าอ่ะ อุ้ยดูลูกเขาสิ
ไม่ได้จะเพิ่งให้เขาเขียวอยู่ เขาเขาเขาอย่ายัด
เขาหิวอ่ะ น้ำอะไรอ่ะ น้ำลายเธอเหรอ
เฮ้ย
ขอก่อนขอก่อน ขออย่างนี้
แล้วนี่ไงเขาขอบคุณแล้วแม่ใช่ไหม
ครับ
เย้เอาเร็วๆ
อุ้ยขอดูลูกชายโอ้ยเขากินนมอยู่อ่ะพ่อ
จริง
นั่นไงนมออกมาน่ะเน้นเน้นออกมาน่ะ อ๋อน่ารักจังเลย
น่ารักมากเลยเนาะ
โอ้เขากินอ๋อ บ๊ายบายแม่ไปเก็บให้
เขาโยนอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้โยนอะไรเขาหิวนั่นน่ะโอ้โอ้โอ้
หัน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 
สุดยอดเลยอ่ะรอบนี้ได้เห็นรูปช้างอะแม่ เฮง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 
เฮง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 นี่ไงการแสดงจระเข้ตรงไป แมวป่า ข้าง ไปเร็ว
ไปเข้าไหม
เราไม่เคยไปเลยลูก
อ๋อเขาทำใหม่อุ้ยนั่นไงนก คุณเห็นเปล่า
โอ้โหแม่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นกอินทรี
ขอถ่ายก่อน ต้องถ่ายแป๊บนึง
นกอินทรีทะเลสเตลเลอร์ อุ้ยยังกับรูปปั้นแน่
ตัวใหญ่มาก ใช่ไหม
ใหญ่มากลูก
ระวังสัตว์กัดครับ
เจอไหม
นั่น
เจอจริงด้วย
ยังกับต้นไม้ นกฮูกไซบีเรีย
มันเปลี่ยนสีได้นี่
เห็นปะ
มันพรางตัวลูก
นกอินทรีทอง บินให้หน่อยได้ไหมอ่ะเราร้อนแล้วอ่ะ อ๋อแค่นี้ก็ยังดี
ตบมือให้เหรอ
ไป ว่าร้อนไม่ไหว คอก็ร้อน
เดี๋ยวเขาจะต้องบินแน่เลยตอนเราไปอ่ะ โอ้ my god เสือโคร่งขาว หกตัว
ใช่ ทำใหม่น้ำใหม่หกตัว ในนี้หนึ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
หนึ่งตัว
พี่เขาไม่กลัวเลยอ่ะ พ่อมา
แต่เรามีลายไหมลูก
เห็น เห็น
นั่นไงนั่นไงลายเขา
ใช่เขามีลาย
อ๋อ ก็คือ พ่อ
ครับลูก
ตัวของเขาจะเป็นสีดำเข้มแล้วก็ลายเขาจะเป็นสีดำมากใช่ไหม
ใช
ใช่มีลาย่ลายอยู่ข้างในแต่เสือนี่ไฮยีน่าหมดแม่ นี่ไฮยีน่า โอ้ยยีน่าว่อน
ใช่หรอ ไฮยีน่าลายแถบ อยู่ตัวเดียวหรอ เหมือนสองตัวนะ เอานั่นไงอีกตัวหนึ่ง
ขาหน้าเขาใหญ่ใช่ไหมแล้วขาเขาจะเล็ก
โอ้คำทับ อันนั้นไฮยีน่าลายแถบ อันนี้ไฮยีน่าลายจุด วินี่พ่อตัวนี้ตื่น ลายจุดนี่ตื่น
มันหมาเลย เฮ้ยราชสีมาแล้ว
น่าจะสีจริง
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
พ่อตัวนี้เยอะมากเลยแม่เดี๋ยวนี้
อุ้ย นั่นอือเขาเหรอ
ใช่อื้อเขา ใหญ่มากแม่เนาะ
ตรงนี้เยอะมาก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกหก หก
โอเคหกครับ เขาหิวเหรอ อุ้ยดูเสือนี่ดิ เสือโคร่งอ่ะ
โหแล้วแล้วลิ้นดิ
เจ้าเสือโคร่งโหดกว่านะเชื่อไหม
เชื่อ
แล้วดูดิ เราคือเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้น่ารักจังเลย
เยอะมากเลย กรงใหม่
เขาเพิ่งเลิกแน่เลย
ใช่ โอ้ตัวนี้น่ารักมากแม่
อืมตัวเนี้ยเนาะ เดี๋ยวแม่จะดูซิว่าเขาให้แล้วเขากินไหม ถ้าเขากินแม่จะให้ด้วย ว่าอยากให้กรงไหน
อุ้ยหาหน้าหาพ่อ
ตรงนี้
ถือเองเลยจ้ะ เดี๋ยวอย่าแย่งกัน
นั่นแหละ รอแป๊บนึงลูกเอาเอานู่นไหมตัวใหญ่ๆไหม
แม่ถ้าตัวใหญ่ลูกจะถึงไหมล่ะ
ถึงถึงครับเนี่ย
ยืนช่องข้างบนมันจะยืนอ่ะ ข้างบนไหนอะคะ
อืม ถึง
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
เอาให้พี่เขาชี้ให้
ตัวละ
ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อย
เอ้ยเดี๋ยวแม่หาลูกก่อน โอ้ยเดี๋ยวลงน้ำ
แม่
ใหญ่มากแม่
เคไหม
โอ้ย เจ็บ
เจ็บสิเดี๋ยวหล่นน้ำ อยู่อยู่ตรงนี้กับพ่อก่อน ดีนะเขาบอกแม่ไม่เห็นรูข้างบนน่ะ
ยอดเลยอ่ะ
อ่าได้เวลานั่งพักแล้ว นี่ฝั่งนี้เป็นคาบิบาร่า ดอแอ
โนแดง
งอแดง กวางแดง อ่ะ นั่งกินตรงนั้น อย่าเอามือจับเก้าอี้นะ
แม่ดูใหญ่ดิ
ทำไมเขาไม่กินแครอทชะนีกันน่ะ
คนนี้คงกินไปแล้วก็ได้
อุ้ยอย่าโดนกัน
อุ้ย
แม่งงอ่ะ แครอทอันนี้ทำไมอ่ะ มันมีอะไรหรอ
แต่มากินแล้วแม่มากินแล้วกินแล้วเอาไม่กิน
ก็ก็เพราะว่ามีน้ำรักคนอื่นแล้วไง
เออใช่น่าจะเป็นงั้น
อะไรจริงลอง อุ้ยจระเข้เขาขาวมากเลยอ่ะ
รูปปั้นเลย
ตัวใหญ่มากแม่
มั่นใจแล้วเหรอ แม่รอ ไม่ไหว ไม่ไหว เฮ้ยหรือว่าตัวนั้น
ลุ้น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 
หรือว่าตัวนั้น
โอเค โอเค เอาเขาไหว้ครูก่อนลูก เอาแล้ว อ้วน
เลี้ยงจริงหนูเลยเลี้ยงจริงหนู
โอเคโอเคโอเค
ชนะเหรอ
นะ แล้วก็ตัวของพ่ออ่ะ
บอกแล้ว
เอ้าตัวพ่ออ่ะ
ชนะ พ่อก็ชนะเหมือนกันนะ
ไม่ต้องเลี้ยงไอติมสองคนเลยเหรอ
อืม ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวนั้นน่ะ โอ้แรงมากอ่ะ ดูดิ
ไม่ได้สีน้ำเงิน
เอาขึ้นไม่ไหว
มันหลอกเหรอจระเข้อะ
โอ้ย ตบมือ โอ้ยเบาๆเบาๆ อุ้ย
นี่ไง
อุ้ยมีลินด้วย อุ้ย อุ้ยอะไรแดงๆอ่ะ อะไรแดงๆอ่ะอ้วน ไม่งับไม่งับ โอ้ยเขาจูบ ไม่ต้องทอดอุ้ยอ้วนดูเขาหัวเข้าแล้ว แกะบาบารี่ นี่แกะเหรออุ้ยแล้วนะทำอะไรอ่ะ
ใช่ทำอะไรอ่ะ
ขุดดินเหรอคัน
มันคันเข่าเนาะ
แกะบาบารี่น้องกินกล้วย อุ้ยน้องจะเดินมาเหรอ อุ้ยเขาเขาปอกเปลือกพ่อ
จริงเหรอ
นั่นน่ะเขาปอกเปลือกเองอ่ะ กินเรียบร้อยจังเลย
มาลายแม่
ซีบรา
หมู่บ้านนะ
หมู่บ้าน
เฮ้ย
มาทำอะไรกรงนกอะกินอาหารนกเหรอ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยอ้วนอะ เว้ย
<laughs> โอ้ตกใจจริงวะเนี่ย
ใจปลอม
เออ
บาวลีเมอร์ ไม่เหมือนลีเมอร์หางแหวนนะ
มัน มันมีหลายแบบเลยแม่
ว่ามือไขว้หลัง
ใช่ว่าหางมันมีหางแหวนนี่มีหางแหวนแม่ขบวนนี่วาว
บาวลีเมอร์
ขบวนแม่
อุ้ยดูหน้าเขาจี้
ขบวนคือบาวลีเมอร์
กับดีเมอร์บาวเหรอ มู
บ๊ายบาย
ว้าเออ โอ้
โอ้ นี่แหละเวลาที่ดี คือเวลาที่เสือตื่นค่ อุ้ยเสือตื่น เสือเล่นน้ำ
สามารถเดินชมสวนสัตว์ได้ตลอด
อุ้ยเนี่ยเวลานี้ดีมากเลยเสือตื่นทุกตัวเลยพ่อ
เวลา
ไปเซเว่นนะ ลงเดินด้วยกันไหม
ไม่
ไม่เลือกใช่ไหมแม่เลือกเองนะถ้างั้นอ่ะ
ลงเดินด้วยหนูเลือกเอง
คออางอทาง ออกออก ทางออก
ทางออก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเรานะครับช่องนิทานสองล้อ bye bye สวัสดีครับ